ครับผมสวัสดีครับผม อาจารย์ทุกท่าน ออกมาใส่ค้อนแรงครับ พูดเหรอครับ <laughs> ต้นไม้สูงๆนู่นครับนะ ผมซ่อมเบิ่งอยู่ว่า นกคือขันอ้อมขางอ้อม อยู่คือ นกปลาคือบ่เห็ด ตอนผมขยับออกจากหมองหน้าประตูสวนนะเห็นมันเข้ากันอยู่ครับ นี่แม่นหมานเหรออาจารย์ ผมก็ดิ เบิ่งจนมันแน่ใจอาจารย์ ใส่ควันพิฆาต <laughs> ใส่ต้นคอยครับ ต้นคอย ต้นลำเลียงครับผม เหลียวเบิ่งไกลๆถึงตามัว ว่าแม่นนกหยังดิ้นอยู่ใน ดิ้นอยู่พะเนียดนะครับ นกต่อดิ้นกับพ่อแม่นหรอกครับ ผมว่า ต้องเป็นนกป่าแหละครับ มันบ่เฮ็ดต่อนะครับ นกเป็นไพๆออกนี้ไหมครับ นกป่าบ่มีโอกาสได้คู่เลยครับมีแต่ได้ไหม ได้มาจับเหียครับโอ้ยติดแล้วอาจารย์ดิ้นปับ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 อยู่หน้าพะเนียดปุ่นนะ <laughs> เบิ่งระยะไกลครับ ออกมา ไข้เครียดซื่อดอกอาจารย์ ใส่ค้อนแบบ มันบ่มีงาจับนะอาจารย์ ก็ บรรยากาศสีแรงๆครับผม ใส่บ่ได้ยังมักปานใดดอกอาจารย์ แต่ว่าเหยียบ เป็นอาทิตย์แล้วครับขวบหนึ่งพอดีที่ผม บ่ได้ออก จากมือวันศุกร์ถึงมือวันศุกร์ครับ โอ้ตีบนครับตีบน ว่าจับต้นกระเดา มีนกอ่างเลยอาจารย์แถวนี้ อ่าง ผมน้ำหาเอาอยู่มันบ่ได้อาจารย์ มันลึง <laughs> บอกแล้วก็ได้ใส่ดูอะไรจนลึง แต่ว่าก็ พอได้ซ้อมอยู่อาจารย์ ซ้อมมืออยู่ครับ มดแดงก็มีหมานอยู่ตอนนี้ มันบ่จัดจานปานใดครับ อาจารย์ทุกท่าน บ่จัดจานปานใด แต่ว่าผมก็สิพาไปเบิ่งกันไป เข้าบ้านซีตะเวน บิน ปั๊บ บินเข้ามาซองเบิ่งเลยอาจารย์ตัวหนึ่ง สงสัยนะ ไปเบิ่งใกล้ๆกันก็ได้ครับผม สีแม่นนี่เลยล่ะอาจารย์ มีความมัน ของเจ้ามดแดง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ <coughs> ตอนแรงๆครับช่วงแรงๆอาจารย์ ทุกท่านครับ ช่วงแรงๆ สภาพ บ่พร้อมกับใส่นกบ่ ได้มากปานใดอาจารย์แต่ว่าก็ อยากออกมาครับ เคยออกตัวเคย ก็รุ่นแล้วครับ <laughs> มักรุ่น เบิ่งนกคู่เบิ่งนกเขากันก็สีม่วนๆเลยอาจารย์ บางเทื่อก็ มีความสุขดีอยู่ครับ โอ้ยติดเลยอาจารย์ยืนปั๊บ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 อยู่มัน ยินแต่เสียง อ้าว มันเป็นลักษณะนี้ตอนนี้อาจารย์ จุดที่ใส่พะเนียดมีตัวหนึ่งเฝ้าครับนั่นบินไปแล้วครับ มันเฝ้าแล้วครับ อาจารย์ ครับ มาแล้วเนาะบัดนี้เดี๋ยวอาจารย์ ตั้งกล้องจักหน่อยกันครับผม รถก็อยู่ข้างนอก ถอดอยู่ดอกครับกุญแจ แล้วอาจารย์ผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ครับ บางเทื่อนกที่นะแม่อาจารย์ นกที่ ขันบ่ดูก็มีความหมานนี่กันนะครับหมานหลายอย่างหลายแนวแต่ละตัว สวัสดีครับผม ใส่แว่นน้ำอาจารย์ตาข้างหนึ่งเกือบหายแล้ว ครับผมอาจารย์ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ ตัวใหญ่เลยอาจารย์ โอ้ตัวใหญ่เลยอาจารย์ กำบดนั่นเลย เหนียงมีแต่เขา ตัวผูแล้วครับขาใหญ่ปานนี้ ดู ขาดำเตี่ย โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ ตัวงามอยู่ครับผม ไล่ปีกอะนั่นอยู่เอา ใส่ถุงครับใส่ถุง เป็นไง <laughs> ครับ เอาอาจารย์ มีความหมานแล้วครับผมวันนี้ เอาผมกับพันนกไว้เพื่อไว้มันดิ้นอาจารย์ ว่าพอถึง สภาพคนนะครับผม เขาก็ ดีขึ้นอาจารย์เขาก็ออกมาได้ครับผม แก่เส้งอยู่อาจารย์แก่ ความ อยากอยู่ ความอยากต่อนกครับ <coughs> แต่ว่า ไปทางไกลไว้อาจารย์ มื้อนี้ก็ลองเฮ็ดอกพะเนียดลองเฮ็ดเบิ่งครับ เฮ็ดได้ครึ่งนึงอาจารย์ เดี๋ยวให้มันหายสนิทจักหน่อยกันครับ เฮ็ดได้ทีละเล็กทีละน้อยครับพะเนียด ปุละครับก็สิส่งประมาณปีหน้าครับผมอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์ทาง นครพนม ก็ว่า ปีใหม่เสร็จค่อยส่งก็ได้ เป็นว่า อาจารย์ท่านนครพนมก็เอาหลังนี้แหละนี่ครับ หลังนี้ ที่ส่งไป ให้อาจารย์ทางนครพนมมารับใส่ <laughs> มาตลอดครับ ขอบคุณอาจารย์ทางนครพนมครับที่ ไว้เนื้อเชื่อใจช่างต๋อยครับ เอาเห็นกันรวดครับแต่ว่ามันอาจจะ บ่ชัดเจนปานใดอาจารย์การต่อนกของผมมัน บ่มีภาพปานใดอาจารย์ มีเสียงอยู่ครับแต่ว่า เกิดความจำเป็นบ่ได้ใส่เสียง บางที่นะครับอาจารย์ ก็ขอโทษขออภัยครับ บางที่สะดวกก็สิได้ใส่เสียงครับ ให้ฟังนะอาจารย์ เรื่องใดนกนี่ได้จริงนะครับผม ได้จริง แล้วก็ ปล่อยจริง ปล่อยบางตัวก็บ่อยากหนีเราอาจารย์มันนี่หนีมันแล้วล่ะครับนกที่ปล่อยว่านเนี่ย เพราะว่าตุ่มผมก็ยังอยู่3หลังอยู่ครับ3อันเยอะใส่ในตุ่มไว้ครับมันนี้ อาจารย์ทุกท่าน ยังไปเบิ้งตนโตมันอีกที่หนึ่งครับผม ให้ผมปลดใส่ถุง ก่อนครับผม ครับผมอาจารย์ทุกท่าน <laughs> นะครับปลดออกมาแล้วเบิ่งกันชัดๆเลยครับ เขาเต็มเนียงอยู่ครับเนี่ย ว่า เขาเต็มเนียง ลายข้อคือเลิกแต่ว่าเป็นนกเสียงน้อยอะครับผม เสียงน้อย ตะเขียบชิดครับตะเขียบชิดเลยครับเนี่ย แต่ว่าข้างหลังมีเลือดนี่สงสัยจะเป็น ช่วงที่ผมว่า คือมีอันโตคู่มันเข้ามาเฝ้าแท้ครับ ผมว่านะ เป็นอาจจะเป็น กาว่าวก็ได้ครับผม หรือนกกดก็ได้ครับ เกือบ <laughs> ข้าแต่ฝอย ข้าแต่ โอ้แต่ อาจารย์ <laughs> เกือบไปแล้วครับผม แต่ว่าก็เอิกย้อนๆนั่งเสียครับ เอิกย้อนๆอาจารย์ โอ้เขาเต็มเนียงอาจารย์เขาเปลือกครับ ดังอยู่แกกๆอยู่ เสียงเล็กก็ดีเสียงใหญ่ก็เสียงกลางก็ดีอาจารย์ขอให้ขันเร็วเลี้ยงเร็วขึ้นเร็ว ไปหน่อยโอ้เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผม มันหลังจาก <laughs> ออกตัวนกได้ครับหลังจากออกตัวนกได้ครับผม หมานเฉลยตัวหนึ่งแล้วครับผม ครับผม อาจารย์ทุกท่าน มันครับผมขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม